สวัสดีครับ พบกับช่อง BP Channel นะครับ เสื้อปั๊มอักษรด้วยตรายาง วันนี้ผมจะพามาดูคลิปที่ผมลงใน TikTok นะครับ เพิ่มยอดผู้ติดตาม ยังไม่ถึงวันนะครับ 8,000 ถึง 9,000 คนนะครับ ครับเดี๋ยวพาไปดูครับว่าคลิปอะไรนะครับ กดเข้าไป TikTok ก่อน มาที่ฉันครับ เห็นไหมครับ แต่ก่อนพันนิดๆนะครับ ตอนนี้เป็น 11.2K ก็ 11,200 ใช่ไหมครับ นี่ครับคลิปนี้ครับ ยอดกดถูกใจก็ 114.6K ความคิดเห็นก็ 1,573 เดี๋ยวจะพาไปดูยอดการแชร์นะครับ ยอดการแชร์ 436 แชร์นะครับ นี่ครับคลิปนี้ครับ ลงไม่ถึงวันนะครับ 8,000 ถึง 9,000 ตอนนี้ก็ครบวันแล้วครับ ครบวันก็ ยอดผู้ติดตามก็ 10,000 กว่าแล้วครับ ครับ ก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ